39,500พี่น้องครับ มือนี้เงียบเนาะ
ครับ
เงียบผิดสังเกตเลยมือนี้โอ้ยผมยางมานี่จนแต่ว่าเป็นควายแบบคึกคักไหม
ครับ
แย่งกันซื้อตัวนี้19,500หน่อยเนาะ
ครับผม
19,500 บาทครับพี่น้องครับมักชอบโทรมาอยู่ข้างต้นใหญ่ๆนี่พี่น้องครับต้นใหญ่บ่ฮู้เจ้าของเด้อพี่น้องครับ 19,500ต้นนี้แม่สาว
ครับ
แม่สาว
กันตำหนิให้
ทุกอย่างสูงเมตร40บวกๆนิดนึงมีลำลึงมีลำดัง 19,500ติดโบได้เนาะ นี่ประมาณปีกว่าแล้วนี่ขึ้นเขาหน่อยหนึงเลย ฝากเลขมาฝากเลขมา
อัน098
098
697
697
2720
2720
ครับ
เอาโทรมาพี่น้องคันเพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามเด้อพี่น้องโทรมา มื้อนี้เงียบเนาะเงียบผิดสังเกตมื้อนี้
ครับเงียบเงียบครับ
เงียบเงียบเงียบ ขนาดถามเพิ่นห้างเพิ่นห้อยเพิ่นก็ว่ามันเงียบอีหลี เบิ่งกี่ล่ะ ไป เขาซื้องัวเนื้อเขาก็ซื้ออยู่จังน้อยแต่เขาซื้อถือ เขาซื้อถือ เบิ่งขามเนี่ยให้ขามได้เด้อ ตัวไทยก็มีเว้ยเอ้า
หางใจครับหางใจสำเภานะครับหางใจสำเภาโมหนึ่งเราเลยครับเอาป้าบัตรประชาชนไม่ได้ครับ
เฮ้ยเอา
หางใจสำเภาครับ
เอา
นายหางใจสำเภา
สูตรคักเว้ยตัวนี้เอาพี่น้องครับ
มาบัตรนะครับ
นี่เขามาโละเอ็นบ่ สุเทือได้สีเหลือนี่
เอาช่วยจ้างเบอร์แปด
แต่ของบ่อยู่ก็บ่ได้ถามราคาให้พี่น้อง ให้เต็มที่กับบ่เกิน30,000 30,000นิดๆ
ก็จ้างสาวเบอร์แปด รับเงินนะครับ นั่งเหลือตัวเดียวเดียว
โอ้ เอา ไป เข้าไปเลยพี่น้องครับ ถ้าบ่เจอผมก็สิบ่ถามราคาให้นี่พี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับโอ้ยยังหลายอยู่พี่น้องครับ ไหนล่ะเจ้าของไปใส่มือละ เอามาเบิ่งสายประหยัดหน่อยอุ้ยนั่น นี่นึกบอกไอ้เขานี่ระวังระวังต้นอีนี่ต่ำวะ ตั้งเครื่องนี่กันตาเสื่องๆสิอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดกันบ่ลบงัวปกติมันสิกินหญ้าเล่มหญ้า ถึงตาใส่คนนี่ก็ ให้ระวัง จักตัวลายมานี่
เอา 400ไปไงไปขายไป
นี่สายประหยัดก็มี นี่แม่นของอ้ายที่หมดเลยบ่นี่
ตัวไหนครับ
แม่นหมดเลยบ่อ้ายนี่หมดทุกโตเลย
แม่นมาเลยครับแม่ลูก15,000
ใส่เบิ่งกันด้วยผมถ่ายมันเนี่ย
ครับผมถ่ายเลยถ่ายเลยบ่ได้ว่ากัน
เพื่อมีคนบ้านเห็นน่ะ
แม่นบ่ได้ว่ากันครับครับเดี๋ยวที่เรา
อ้ายลองสีเบิ่งแต่ละโตเบิ่ง เพิ่นมาเป็นใคร แม่ลูกบ่
15,000
ใส่ตัวลูกมันตัวใด
นี่ลูกมัน
ลูกตัวดีเนาะหมื่นกับ500เนาะราคาประหยัด ไทยแท้ครับไทยแท้แท้ออกมาจากเขาเลยตัวไล่ๆเอ้า
ตัวตุ้ม
ตัวนี้เป็นตุ่มเลยหนึ่งเท่าใดไอ้
5700
57 5,700เนาะ
5,700ราคาเดียวกันครับ
ทำกันเลยตัวนี้ก็ราคา5,700
ครับผม
ไอ้แม่นี่ล่ะ
ตัวนี้แม็ก77
77,000
7,700
7,700อุ้ยราคาประหยัดแห้ง เออตุ่มเลยหนึ่งเนาะมือนี้
ตัวนี้10,000
10,000ตัวนี้10,000เด้อ
ครับผมตัวขาว
ตัวขาวตัวขาว เพิ่นมาแต่ห้วยฝ้ายพัฒนาหูเลยตัวนี้ตะกร้าพืชผลเมื่อระบายตัวนี้เมื่อระบาย
ครับตัวนี้15,000
โอ้ย 15,000
ตัวละ15,000
สองตัวเนาะไอ้เนาะ
แม่นตัวละ15,000
10,500 บาทครับ เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเลือกมักชอบตัวใดโทรมาตัวนั้นก็15,000
ครับผมตัวแดงกับ15,000
เอาไว้ไว้เลยพี่น้องครับมื้อนี้มีเลขโทรเนาะสุดเธอย้ายมาเอาใส่มาไล่
นี่อยู่ครับ 063
063
774
774
4475ครับผม
4475
ครับผม
จากห้วยฝ้ายพัฒนาตะการพืชผลพี่น้อง
แม่นครับ
ต้นนี้สายประหยัดพี่น้องครับ
ใส่ประหยัดอ่ะ
สาย ใส่ประหยัด มื้อนี้ง่วงใหญ่บ่ออกเลย
ง้อใหญ่บ่ออกง้อน้อยก็บ่ออกบ่ออกแจ็คใส่มือนี่
ง่วงน้อยก็บ่ออก แต่ปัดควายปัดแย่งกันซื้อ
ครับผม
โอ้พิสดารแน่งครับ
ครับผมครับครับ
เบิ่งที่ละครับพี่น้องครับเบิ่งในห้างปกติได้สิเหลือนี่
ปกติสวยปานนี้มันง้อมันจะบางแน่หรอวะนี่
บางแล้วยืนรับทราบอยู่พี่น้องครับเอากับบ่ว่ากันพี่น้องครับสู่ในห้อยอาชีพมาแล้วเดินทางมาแล้ว
ยังเต็มมือเก่าอยู่ ครับผม
ผมยังมาสายต่อ
ฮะ
ผมมาสิมามื้อนี้
มันยังเหลือเสืออยู่หรอ
ผมมาสิบ่ออก ผมก็เลยว่าเอ้าไปเบิ่งแน่ว่าวันที่31แล้วมันหยุดแน่มื้อนี้ก็เลยมา
หาได้ขายสิ
หาได้ขายหาได้ไปถ่ายพี่น้องทางบ้านเบิ่งเพื่อได้นำกันสินะครับผมเอาวัดงัวใหญ่มื้อนี้ยืนรับทราบอยู่เลย
แม่ครับบ่ได้
บ่มีผู้มาถามเลยถาม
บ่ครับบ่
ไปพี่น้องย่างมาเลยย่างพี่น้องครับ
ครับครับครับ
มันมี Facebook ไลฟ์สดอยู่ตัวนี้
ครับครับ
อีกเครื่องนึงไป โอ้ใครในแต่คนอยู่ในโฮมเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไล่ทั้งเฟซอีกช่องหนึงอยู่ งัวมื้อนี้บ่ออกพี่น้องครับ บ่เป็นราคาอีกแล้วสองตลาดแล้วเมื่อวานตลาด ร้อยเอ็ดกะอยู่ซื่อๆ
ท่านที่เป็นโชเฟอร์ 2350ครับโชเฟอร์รถ
ปกติ
ทะเบียน
ป่านนี้มันสิออกมาเลยได้พี่น้องครับ
อุบลราชธานีครับ
นี่ นั่นนี่เห็นว่าบอกแล้ว
โชเฟอร์23
เขายาวๆที่ต้องระวัง
อุบลราชธานีครับ ยับรถเด้อครับ
ถ่ายงัวจนหูแนวงัว
ทะเบียน2350
โอ้ยงัวจังไดคือเข้าขาด โอ้เปลี่ยนมา แทนที่สิเปลี่ยนมา
ตัวนี้แม่
มายามมื้อใดก็มาคุ้มแต่งู
ของยายป่ะยายตัวนี้ ของแม่ป่ะนี่แม่ของแม่ป่ะ เท่าไรแม่ตัวนี้ชุดนี้ แม่สาวนี่ ให้ถามราคาหน่อยนะแม่เด้อตักบาทตัวนี้ ห้องไว้ เท่าไหร่ก็
8,500
18,500 ตัวนี้แม่18,500ครับผมกันพ่อกับไทยเห็นเบิ้งพี่น้องราคาเด้อ เอา18,500คุณกำลังจดโพอยู่ได้ขายโตเลยมั้ยนี่ บ่ได้ขายเลย โอ้เอา มีแต่ซื้อ 18,500เมื่อกี้ เป็นไปตลาดต่อเอาเบิ่งสวยๆไปเถอะเนี่ย พ่อไปละพ่อตัวนี้พ่อ โอ้ เริ่มแดดออกกันเนาะตัวนี้เนาะ พอมานี่แป๊บนึงขออยากทายน้ำแน่
130,000
ฮะ
เมื่อก่อน130,000
ต้นเดือนเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้38,000
<laughs> เออต้นนี้แสนสาหัสเนาะจากแสนเลยแสนสาหัสตอนนี้เอาพี่น้อง
เมื่อก่อน 130,000ตอนนี้เหลือ38
38
ครับ
ออกแดงๆลูกไผ่นอนนี่เครียดบ่ลูกไผ่นอนนี่บ่ฮู้เนาะ วิชาตะกุนอยู่ดอกงัวตัวนี้เนาะ มันแดงแจ่มเลยล่ะ จักปีละอ้ายตัวนี้ จักปีจักขอบล่ะ
เขา2 ปีกว่า
2 ปีกว่างัว2 ปีกว่างามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่เนื้อหนังมังสา แต่ก่อน
ตะกี้เสียสีมันก็100,000แล้ว
แต่ก่อนต้นนี้แย่งกันซื้อแน่เนาะเดี๋ยวนี้ก็เงียบปิดพี่น้องครับเบิ่งทีละ งัวทางไหนอ้ายนี่
ฮะ
งัวอยู่ไสอยู่
ทิ้งไม้ตะการ
สีเมืองไม้ตะการเนาะอ้ายใส่เลขผมโทรศัพท์ฝากมา
089
089
142
142
9914
9914
ไฟฟ้าตะการ
โอ้แต่งัวที่เอาไปใส่นี่
แมน รอหาเจ้าของ
<laughs>
39,900ครับ
เออ
ถือ
เวิ้งทีละงัวของพ่อสนองมากกับพ่อพอดีแล้วเอาเบิ่ง
เออ
เอา
เบิ่งให้แน่
เบิ่งให้แน่เบิ่งให้แน่พี่น้องเอ้ย
ตัวเดียวก็ได้ตัว
เบิ่งงามบ่งามบ่พี่น้อง
ตัวเดียวก็ได้60,000แล้ว
32พ่อสนองเสียงรอ โอ้ย ลูก เอามาเท่านี้บ่มื้อนี้
อ่ะ
เอามาเท่านี้บ่
เอามาขายอยู่
โอ้แต่เหลือ2ตัว
ขายก็มี
ขายก็มีเอางามบ่งามบ่
ท่านได้ขาย
ถือตัวละ32,000บ่หรือใด
แมนเพิ่นให้30,000หลอนๆตัวละ15,000นี่ ไปซื้อมาแต่ไส
ตัวละ15,000งามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่
ตัวละ15,000บ่มีปัญญาซื้อมาให้
ตัวละ15,000ได้พี่น้องชุดนี้15,000เบิ่งทีละเมาเบิ่งก็ มันอุ้ย <laughs> เมื่อมันเป็นแฝดเลยเนาะ เป็นแฝดเลยตัวนี้เบิ่งทีละแข้งขาเรียบ
แฝดก็ได้ มันมาเป็นคู่
ถือตัวละ15,000ผู้ใดเห็นคลิปนะ เดี๋ยวสิขอเบอร์ให้จังได้มือแล้วก็ต้องไปสมปอยถ้าเป็นเราบอกตรงนี้ ใส่เบอร์มาก็
081
ครับ
062
ครับ
7579
7579ตัวละ15,000พี่น้องครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาสูงเมตร40บวกแข้งขาเล็บมีทุกอย่างงวดนี้ บ่ถึงปีที่หรือปีนิดๆปีนิดหน่อย
ปีหน่อย ได้น้องนึง
นั่นล่ะ
มันได้น้อง
สมัยก่อนตัวนี้20,000โพเนาะ ตัวนี้เหลือ15,000ก็ถือว่าโอเคอยู่ในราคาถือว่าพ่อซื้อคือฟัดคือเวียงได้อยู่
กล้วยทั้งว่าครับรับเงินอยู่ปากคอก
ไป
ผู้ใหญ่บ้านครับ ไปขายกล้วยให้บางบินนะครับ
ไปยางคอยางคอยางเลย เอาต่อต่อเลยเอาพี่น้องครับยาวๆเลยพี่น้องครับวันนี้
เอาเงินนะครับ อยู่ บอกผู้ใหญ่บ้าน
สวยแห้งตัวนี้สวยสวย